ธัมมสังคณี ปฐมบทแห่งอภิธรรม และตารางธาตุแห่งจิตวิญญาณ สวัสดีครับ ถ้าวิทยาศาสตร์มีตารางธาตุ periodic table เพื่อจำแนกสสารทุกอย่างในโลก ในทางพุทธศาสนา เราก็มีสุดยอดคัมภีร์ที่ทำหน้าที่นั้นเช่นกันครับ นั่นคือ คัมภีร์พระธัมมสังคณี ดัมมสังกานิ นี่คือหนังสือเล่มแรกและเล่มที่สำคัญที่สุดในพระอภิธรรมปิฎก ชื่อคัมภีร์แปลว่า การรวบรวมธรรมทั้งหลายเข้าไว้เป็นหมวดหมู่ พระพุทธองค์ทรงทำหน้าที่เหมือน Data Scientist ผู้ยิ่งใหญ่ ที่มองเห็นข้อมูลมหาศาลของชีวิต แล้วนำมาจัดระเบียบใหม่ทั้งหมดไม่ให้กระจัดกระจาย หัวใจของคัมภีร์นี้คือสิ่งที่เรียกว่า มาติกา หรือแม่บทครับ ท่านเคยวาดตารางกริดใน Excel ไหมครับ มาติกาก็คือหัวตารางเหล่านั้น โดยบทที่โด่งดังที่สุดคือ กุศลติกะ ที่แบ่งสภาวะธรรมในจักรวาลออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ คือ กุศล สภาวะที่ฉลาด ดีงาม wholesome อกุศล สภาวะที่โง่เขลา เป็นโทษ unwholesome และอัพยากตา สภาวะที่เป็นกลางๆ ไม่ดีไม่ชั่ว เช่น ร่างกายหรือนิพพาน ความมหัศจรรย์ของคัมภีร์นี้คือ การพาเราเจาะลึกไปถึงปรมัตถธรรมครับ ท่านสอนให้เรามองข้ามสมมุติบัญญัติ เช่น นายก นางขอ โต๊ะ เก้าอี้ แล้วมองให้ทะลุไปถึงเนื้อในจริง ๆ ว่า สิ่งที่เราเรียกว่า ตัวฉันนั้น จริง ๆ แล้วเป็นแค่การทำงานร่วมกันของเม็ดพลังงานทางจิต จิต เจตสิก และสสารคือรูป ที่เกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัยเท่านั้น การศึกษาธัมมสังคณี จึงเปรียบเสมือนการถือกุญแจดอกแรกที่จะไขเข้าสู่คลังสมบัติของพระพุทธศาสนา มันช่วยให้เราเลิกสับสน เลิกเหมาเอาเอง และทำให้เรามีความสามารถในการแยกแยะว่า ความคิดแวบไหนคือศัตรู คืออกุศล และแวบไหนคือมิตร คือกุศล เพื่อที่เราจะได้เลือกหยิบใช้ได้อย่างถูกต้อง บทสรุปของเรื่องนี้คือ ถ้าเราอยากเข้าใจกลไกของชีวิต เราต้องเริ่มจากการรู้จักชิ้นส่วนของชีวิตให้ครบถ้วนก่อน และคัมภีร์พระสังคิณีนี่แหละครับ คือบัญชีรายชื่อชิ้นส่วนที่สมบูรณ์ที่สุดในโลก